สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูตัวช่วยสตาร์ทนะครับ ตัวช่วยสตาร์ทแบบลานสปริงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ ได้รับความนิยมอย่างมากในตอนนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวชุดสตาร์ทเครื่อง สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง ปกติแล้วเราจะสตาร์ทแบบตึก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 นะครับ เวลาเวลาเครื่องติดก็ตึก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 อย่างนี้นะครับ ตึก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  แต่ตอนนี้นะครับเรามีลานสปริงแบบนี้นะครับ เราดึงไป ดึงไปเลยนะครับ ดึงแบบนี้นะครับ เราจะเป็นแบบดึงไปให้ยาวไปก่อนนะครับ พอดึงยาว ดึงยาวไปก่อนนะครับ ตรงนี้ เราดึงไปก่อน ดึงยาวอย่างนี้นะครับ พอเราดึงไประดับหนึ่งนะครับ ไอ้นี่เขาจะปล่อยปึ๊บ นะครับ เราจะดึงอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะปล่อยปืดปืดปืดนะครับ ช่วย ช่วยดึง นะครับ ตัวนี้ ราคาพิเศษนะครับ ช่วงนี้นะครับ เข้าไปดูในเว็บ เอาเข้ามาจากจีนนะครับ ตัวนี้ ราคาไม่แพงนะครับ ก็มีหลายที่นะครับที่เอามาจำหน่ายนะครับ ในเว็บ ในแอปต่างๆก็มีนะครับ แต่คุณสมบัติคุณภาพแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เราเลือกมาให้แล้วนะครับ เราเอามาทดสอบแล้วนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ชุดจะติดแบบนี้นะครับ ปืดปืดปืด ดึง ดึงสุดก็บืด ดึงสุดก็บืดเลยนะครับ ดึงสุดนี้นะครับ ดึงสุดแล้วไอ้ตัวนี้จะปล่อยนะครับ ลานตัวนี้จะปล่อยออกไปปืดนี้นะครับ เราดึงไว้ ราคา พอจับได้นะครับ ของเราจะราคาสูงกว่าเขาหน่อยนะครับ เพราะว่าเราผ่านการตรวจสอบนะครับ แล้วก็ มีการ รับประกันให้ด้วยนะครับ หนึ่งปี นะครับสำหรับท่านที่ใช้งานหนักๆนะครับนี้ นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการจำนวนมากก็ลองโทรเข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ